ครับ step ถัดไปก็เป็นการทำชีตนะครับ ตัวชีตตัวนี้นะครับ เราสามารถ กดไปที่ View นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีตัวชีตตรงนี้อยู่ หรือสามารถมากดที่คลิกขวาแล้ว New ที่ Project Browser ก็ได้นะครับ ไปที่ ชีตนะครับ กดโหลดเข้ามานะครับ ไปที่ Title Box นะครับ เลือกขนาดกระดาษที่เราต้องการนะครับ เช่นผมต้องการ เอ สาม นะครับ กดดับเบิลคลิกเลือก นะครับ กดโอเค วิธีการทำแบบใน Revit ก็ง่ายๆนะครับ ก็เราสามารถลาก เข้ามานะครับ เห็นไหมฮะ ก็แปะลงไปนะครับ สามารถกดดับเบิลคลิกนะครับที่แปลนนะครับ แล้วเปลี่ยนสเกลนะฮะ นะครับ แล้วผมก็กดดับเบิลคลิกด้านนอกนะครับ แล้วก็ adjust ลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ นะครับ คราวนี้เนี่ยเราต้องการแค่แปลนข้างในใช่ไหมฮะ เราสามารถกดดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วใช้คำสั่งด้านล่างตรงนี้นะครับ กด show region ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ active คำสั่งนี้นะครับ crop view แล้วคลิกที่กรอบนะครับ ตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ adjust dimension เล็กน้อย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องมากดปิดรูปหลอดไฟตรงนี้ออกนะครับอ่า แล้วก็กดดับเบิลคลิกข้างนอกอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ เพื่อเป็นการจัด ตำแหน่งเหล่านี้นะครับ นะฮะ โอเค แต่ว่าเราก็ต้องมาเลือกข้างล่างอีกนะครับ ผมใช้เทคนิคนี้นะครับ ผมก็ลบวิวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ลากมันเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะจัดตามแล้วนะครับ นะครับ เราสามารถเอาตัว ทรี ดี View เข้ามาได้ด้วยนะครับ วิวต่างๆ เหล่านี้นะครับ ผมลบออกไป ผมอาจจะเอาเป็นภาพตีบด้านนอก อย่างนี้เข้ามาคู่กัน นะฮะ นะครับ อ่า คราวนี้เราไปที่ชีตนะครับ คลิกขวากด rename นะครับ หรือว่ากดตั้งรหัสที่เราต้องการตรงนี้ได้นะครับ name เช่น plan นี่นะครับ กด new อีกครั้งหนึ่ง new sheet นะครับ ผมเลือก เอ สาม ผมอาจจะเอา schedule ของ door เข้ามาใช้ก็ได้นะครับ ลักษณะนี้ นะครับ รวมไปถึง พวก section นะครับ เห็นไหมฮะ ตัว door ผมอาจจะ ปรับให้มันเล็กลงหน่อยนะครับ สามารถใช้คู่กันได้ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็กดดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ ใช้นี่นะครับ เปลี่ยนสเกลนะครับ ลักษณะนี้ใช้เทคนิคเดิมนะครับ ลบออกแล้วลากเข้ามาใหม่ นะครับ พวก elevation นะครับ ก็เอามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทำในทำนองเดียวกันนะฮะ นะครับ หัวเรื่องพวกนี้เปลี่ยนได้หมดนะครับ Project เอ บี ซี นะครับ สามารถมาแก้ไขในนี้ได้นะฮะ นะครับ มันจะเหมือนกับ xref นะครับ เมื่อผมไปแก้ สมมุติผมแก้ owner นะครับ ผม owner เป็นเอ่อ อย่างนี้นะครับ ดูแปลนแผ่นอื่นเห็นไหมฮะ มันจะแก้ตามไปหมดทั้งหมดนะครับ Project Demo ครับ เห็นไหมฮะอ่ามันจะสะดวกนะครับ ลักษณะนี้นะฮะ หลังจากที่เราทำแบบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเรียงหลาย ๆ หน้าลากวิวเข้ามาต่างๆนะครับ นะครับ วิธีการ print นะฮะ เราไป print ตรงนี้นะครับ เลือก print นะครับ แล้วก็เลือกเครื่อง print นะครับจะมี สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือ print length ก็คือเราจะ print current view หรือว่าจะ select ตรงนี้ก็ได้นะครับ กด select ว่าจะเอา view ไหนนะครับ เช่นผมจะ print sheet หนึ่งกับ sheet สองนี้นะครับ กดโอเค อ่าไม่เซฟนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมา set up ตรงนี้ก่อน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับ set up setting ตรงนี้ เลือกไซส์กระดาษให้ถูกต้องนะครับ เอ สาม นะครับ และซูมนะครับ ให้เลือกเป็นซูม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ แล้วกดโอเคนะครับ กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ จะให้มันเป็น create separate file หรือว่ารวมกันนะครับ ผมเลือกเป็นแบบรวมกันนะฮะ ไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ พอ print ออกมาแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ พร้อมมาไปใช้งานหรือเอาส่งต่อได้นะครับ อันนี้คือวิธี print จาก Revit นะครับ ก็คลิกไปที่ print นะครับ สิ่งสำคัญคือกดซูมนะครับ Fit to page มันจะไม่ได้นะครับ เราต้องซูม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะถูกต้องแล้วเลือกกระดาษให้ถูกต้องด้วยนะฮะ ไม่เช่นนั้นสเกลจะไม่ได้นะครับ หรือนะครับอันนั้นคือวิธีการ print นะครับ อีกอันนึง export นะครับ เราสามารถกด export ตรงนี้นะครับ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ โดยที่ layer จะขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ เราสามารถกดมาที่จุดๆตรงนี้นะฮะ ผมยกตัวอย่างเป็น layer ของ wall อย่างนี้นะครับ พิมพ์หาคำว่า wall เห็นไหมฮะ เวลา export ไปเนี่ย มันจะเป็น layer นี้นะครับ แล้วก็ color ไอ ดี จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเวลาโดนตัดมันจะเป็น layer อะไร สามารถมาดูในนี้ได้นะครับ หรือว่าเซตแก้แล้วเซฟเป็นของตัวเองก็ได้นะครับ นะฮะ แล้วก็ export view ไหนนะครับ เลือก in section นะครับ เราก็สามารถมาเลือกได้ว่า เป็นแบบไหนนะฮะ ผมเลือก view อันนี้นะครับ ผมเลือกเป็น all view in sheet นะครับ อาจจะมาเลือกในส่วน สองอันนี้นะครับ กด next นะครับ export ไปที่ไหนนะครับ ผมอาจจะเลือกเป็น ตรงนี้นะฮะ เลือก prefix suffix เป็นแบบ short นะครับ อ่ะนี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือไฟล์ AutoCAD นะครับที่เรา export มานะครับ เราก็สามารถ เอาไปใช้งานต่อได้นะครับ หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับไอเดีย สำหรับที่คน ไม่ถนัดใส่ dimension ใน Revit นะครับ เราสามารถไปที่ view นั้นๆนะครับ ผมยกตัวอย่าง level สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น hidden line นะครับ เราก็ export ตัวโมเดลสามมิติเนี่ยออกไปแทนนะครับ แล้วก็ไปใส่ dimension ใน AutoCAD อย่างนั้นก็ได้นะครับ ถ้า ถ้าเริ่มต้นทำงานแล้วผมแนะนำให้ขึ้นโมเดลให้ได้ก่อน เราไปทำ Document ใน AutoCAD ก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ สำหรับ Revit LT นะครับ ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ